เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะว่าตัวไหนไม่ควรเล่นแล้วก็ตัวไหนควรเล่น ตัวไหนไม่ควรเล่นและตัวไหนควรเล่นนะคะเราจะตัดกันเนาะเพราะว่า วันพรุ่งนี้หนึ่งไม่ได้ไลฟ์นะคะวันพรุ่งนี้มะรืนไม่ได้ไลฟ์เลยนะคะเพราะพรุ่งนี้หนึ่งติดภารกิจ พรุ่งนี้หนึ่งติดภารกิจเลยไม่ได้ไลฟ์นะคะมะรืนก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่าเป็นวันหวยออกหนึ่งจะไม่ไลฟ์เนาะ สวัสดี 10,000 คนดูค่ะใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหนึ่งขอสัก 3,000 แชร์ได้ไหมใครเข้ามาแล้วช่วยหนึ่งกดแชร์หน่อยหนึ่งขอแค่แชร์เดียวนะลูกค้าหนึ่งสวัสดีทั้ง 10,000 คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยขอแค่คนละ1แชร์ใครช่วย1แชร์นะคะเดี๋ยวหนึ่งจะจุดธูปให้หนึ่งจะจุดธูปขอกับตาไข่ให้เดี๋ยวจะเชิญตาไข่มาที่นี่เดี๋ยวจะเชิญตาไข่มาที่ห้องนี้นะคะแล้วก็จะ พูดไม่ชัดแหละจะจุดธูปขอกับตาไข่ให้ตาไข่เนี่ยหนึ่งจะไม่ค่อยจุดเลยนะเพราะว่า ขอแกหลายอย่างเลยไม่ค่อยกล้าขอนะคะ รอบที่แล้วนะคะหนึ่งเคยจุด งวดที่ออก015หนึ่งตีผิดเองแหละแต่แกให้3ตัวตรงๆเลยนะแต่หนึ่งตีผิดเอง ให้3ตัวตรงเลยค่ะแต่ตีผิดเองเพราะฉะนั้นงวดนี้เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ใครอยากให้จุดธูปบอกใครอยากให้จุดธูปบอกใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะลูกค้าขาพรุ่งนี้หนึ่งจะไม่ได้ไลฟ์แล้วก็มะรืนจะไม่ได้ไลฟ์เพราะฉะนั้นหนึ่งจะมาไลฟ์ให้วันนี้ใครอยากได้เลขอะไรเดี๋ยวเราจะมาตัดกันเหลือให้เพียงแค่ไม่เกิน3หางนะคะสำหรับเลข2ตัว สำหรับเลข2ตัวเราจะมาตัดให้เหลือไม่เกิน3หางนะคะเพื่อให้คนลงทุนน้อยลงน้อยลงกว่าเดิมอีกนะคะและเลขที่แบบว่าน่าจะเป็นนะคะ ใครที่ติดตามหนึ่งมามากกว่า1ปีแล้วบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หนึ่งหน่อย ทุกคน เห็นเลขธูปแล้วตกใจอ่ะ ไม่ใช่ มึงลองดูดิ เดือนนี้ปีที่แล้ว ลูกคอ ฉันตกใจอ่ะ ฉันขออนุญาตตกใจ มันยังไม่หมดนะคะแต่หนึ่งเห็นหัวนิดนึงอ่ะ ยินดีกับคนที่ถูก56ด้วยค่ะยินดีกับคนที่ถูก56ด้วยนะคะ อย่าทำอย่างนั้นลุ้นมาก ขอโทษหนึ่งตกใจ ตกใจ เลขห้องพี่สกิลค่ะ เลขห้องพี่สกิลแคปหน้าจอ ตัวเดียวกันในกลุ่ม ปีที่แล้วอะสกิลอะ เข้าโรงพยาบาลก่อนวันเกิด ปีที่แล้วพี่สกิลอะเข้าโรงพยาบาลก่อนวันเกิด แล้วปีที่แล้วพี่สกิล อยู่ห้อง724หนึ่งบอกให้ลูกค้าซื้อว่าลูกค้าขาซื้อ724กับ924นะคะแล้วปีที่แล้วอะมันออก924ตรงๆ ปีนี้ เลขห้อง เลขเดียวกันในกลุ่มเลยค่ะ เลขเดียวกับในกลุ่มเลยค่ะตัวหน้าไม่ต้องมองมอง2ตัวท้าย เลขเดียวกับในกลุ่มเลยค่ะ เลขเดียวกันไหม เลขเดียวกันเลยไหม งวดนี้1ฟัน1วันนี้งวดนี้นะ1วิ่ง1บน500,000ล่าง500,000แต่2ตัว1เล่นตัวละ10,000กับตัวละ5,000แล้วก็ตัวละ500ตัวละหมื่นตัวละหมื่นที่เล่นเดี๋ยวเอาให้ดูว่าเล่นตัวไหนตัวละหมื่น เดี๋ยวหาว่าเล่นไม่จริงเดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวตกใจนะอำเนาะซื้อไวมากใช่ไหม ซื้อไวมาก มา เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวหาว่าซื้อไม่จริง เดี๋ยวจะหาว่าโอ้โห ตอแหลหรือเปล่า ตอแหลหรือเปล่า ดูค่ะ แล้วหนึ่งซื้อเลขเนี้ยตั้งแต่ก่อนเลขธูปอีก ก่อนที่จะจุดธูปได้อีกดูหนึ่งซื้อตัวละหมื่น รัฐบาลไทย มาจะให้ดูเลขที่หนึ่งที่หนึ่งเล่น ป้าป๋าวางโทรศัพท์เดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้เคลียร์โต๊ะ อ่ะ เดี๋ยวล้มไม่กระแทกโต๊ะสิ เคลียร์โต๊ะออก มาเดี๋ยวจะให้แคปโพยที่หนึ่งแทง กูลืมไปว่ากูแทง24อันนี้จิ้มในเว็บ นี่คือโพยที่หนึ่งแทงนะคะ ขอปากกาหน่อยปากกาสีเขียวอยู่ไหนเมื่อกี้ ลืมเขียน3ตัวให้ลูกค้า เดี๋ยวเขียน3ตัวให้ หนึ่งอายุ27ปีค่ะ ชอบที่สุดคือตัวนี้ ชอบมาก ชอบแบบไม่มีอะไรกั้น ชอบจริงๆ ตัวนี้ ดูในไลฟ์เหรอ มึงดูแล้ว ชอบจริงๆหนึ่งเล่นตัวละหมื่นเฉพาะตัวเนี้ย เนี่ย แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่ง24อันนี้เลขธูปค่ะ ที่จุดได้ แม่เขียนข้างซ้ายเหมือนกันหนึ่งถนัดซ้าย โอนค่าแผ่นฝากดวงแล้วลูกค้าจ๋าแผ่นฝากดวง309บาทจัดส่งฟรีขอ50คนแรกที่โอนก่อนนะเพราะว่า หนึ่งจะเอาไว้แจกแล้วค่ะที่เหลือ มาขึ้นมาให้บอสเลย เอาพวกนั้นขึ้นมาเลย นั่น ของไร ชอบจริงๆเลขเนี้ย ตัวละ5บาทก็ได้ ตัวละ5บาทก็ได้ ทุกเลขที่คุณอยากได้อยู่ในนี้หมดแล้ว หนึ่งอายุ27ปี คืออะไร ผู้ชายแย่ ทูบได้เลขเดียวกับปีที่แล้ว เขียนอ๋อ3ตัวลูกค้ากลับหัวเอา กลับหัวเอา ตอนแม่อายุ26ก็62นะ ตอนนี้27สงสัยวันนี้27ต้องมา คืออายุครูบาไก่ เลขย่าอ่อนสีหนึ่งแชร์ไว้ให้หน้าเพจแล้วนะคะ ไว้ให้หน้าเพจแล้วเลขย่าอ่อนสี ใครอยากไปจุดขอย่าเองไปจุดได้เลยนะไม่ว่ากันนะ แต่เนี่ยคือหนึ่งไปจุดแล้วแกให้เลขนี้หนึ่งมา เฮ้ยเลิศเลิศ อ่ะ ใครมาไม่ทันอะไรวนรอบสุดท้ายก่อนค่อยจะปิดไลฟ์ ใครมาไม่ทันอะไรหนึ่งวนรอบสุดท้ายก่อนจะปิดไลฟ์จะขึ้นไปอาบน้ำแล้วค่ะเพราะพรุ่งนี้หนึ่งมีภารกิจหนึ่งเปิดให้เข้ากลุ่ม โอ้โหจริงเหรอพี่เบิร์ต ห่างกันไม่กี่วันเองอะ36เป็นพี่หนึ่ง4 วัน เป็นพี่หนึ่ง4 วัน อ่ะ รอบสุดท้ายนะสวัสดีนะคะสวัสดี 12,000 คนดูที่ยังดูหนึ่งอยู่นะคะใคร CF แล้วไม่ว่าจะเป็น